เรื่องของการรอดชีวิตของ 13 ชีวิตทีมหมูป่าในถ้ำหลวงนี้แน่นอนนะคะว่าทำให้ผู้คนที่ติดตามข่าวนี้ทั่วโลกดีใจไปกับน้องๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้เข้าไปติดอยู่หลายวัน แต่ว่ายังมีสมาชิกทีมหมูป่าบางคนนะคะที่ยังติดกับเรื่องของการใช้ชีวิตเป็นคนไร้สัญชาตินะคะติดตามได้จากรายงานค่ะ
อดุลสามอ่อนวัย 14 ปีสมาชิกทีมหมูป่ากลายเป็นบุคคลที่ทั่วโลกประทับใจจากการใช้ภาษาอังกฤษตอบโต้นักดำน้ำอังกฤษที่เป็นคนค้นพบ 13 ชีวิตทีมหมูป่าเป็นครั้งแรกหลังติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายมานานถึง 9 วัน
13. Brilliant. I know, I understand. We come.
อดุลมีเชื้อสายชาติพันธุ์ว้าพ่อแม่ของเขาพาเขาหนีภัยความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ในเมียนมาเข้ามาในไทยตั้งแต่อายุ 6 ขวบโดยพามาฝากอาศัยที่โบสถ์แห่งหนึ่งในอำเภอแม่สายด้วยความหวังว่าลูกของพวกเขาจะได้รับการศึกษาที่ดีจะได้มีชีวิตที่ดีกว่าพ่อแม่และไม่ต้องถูกเกณฑ์ไปเป็นนักรบของกองกำลังว้า อดุลในปัจจุบันจึงมีสถานะเป็นเด็กไร้สัญชาติที่พูดได้ทั้งภาษาอังกฤษไทยเมียนมาจีนกลางและภาษาท้องถิ่นของกลุ่มว้า เขาเป็นนักเรียนผลการเรียนดีเยี่ยมของโรงเรียนบ้านเวียงพานการที่เขาทั้งเรียนดีกีฬาเด่นทำให้เขาได้ทุนเรียนฟรีและไม่ต้องจ่ายค่าอาหารกลางวัน ทั้งนี้อำเภอแม่สายของจังหวัดเชียงรายซึ่งมีพรมแดนติดเมียนมาและสปป.ลาวเป็นที่หลบภัยของชนกลุ่มน้อยหลากหลายกลุ่มที่ต่อสู้กับรัฐบาลเมียนมามาหลายทศวรรษเฉพาะที่โรงเรียนบ้านเวียงพานนักเรียนที่นี่ราว 20% เป็นเด็กไร้รัฐไร้สัญชาติหรือไม่ก็เป็นเด็กกลุ่มชาติพันธุ์ ในปุณณวิทย์เทพสุรินทร์ครูใหญ่โรงเรียนบ้านเวียงพานบอกว่าสถานะไร้สัญชาติทำให้อดุลไม่มีเอกสารรับรองตัวตนจากชาติใดๆแต่สิ่งนี้ทำให้เขากลายเป็นคนที่เข้มแข็งและเด็กที่ไร้สัญชาติจะมีจิตวิญญาณของการเป็นนักสู้และผลักดันให้พวกเขากลายเป็นเด็กที่เก่งกว่าคนอื่นๆซึ่งอดุลคือหนึ่งในนั้นเขาเป็นเด็กที่เก่งยิ่งกว่าเก่ง นอกจากอดุลแล้วยังมีอีกสมาชิกทีมหมูป่าอีก2คนที่เป็นเด็กไร้สัญชาติรวมไปถึงบุคคลสำคัญของทีมหมูป่าโค้ชเอก เอกพลจันทวงศ์ โค้ชนพรัตน์กันทวงศ์กุนซือใหญ่หมูป่าอะคาเดมี่ยืนยันกับสำนักข่าว AFP ว่าทั้ง4คนนั้นเป็นบุคคลไร้สัญชาติจริงซึ่งการได้สัญชาตินั้นเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาและทั้ง3คนกำลังอยู่ในกระบวนการยื่นขอสัญชาติอยู่ โค้ชนพรัตน์เล่าว่าที่ผ่านมาเด็กไร้สัญชาติในทีมจะเผชิญปัญหาตลอดเวลาต้องออกไปเดินสายแข่งฟุตบอลนอกพื้นที่จังหวัดเชียงรายและดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะไม่ได้ไปเที่ยวชมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามคำเชิญเพราะไม่มีหนังสือเดินทางรวมถึงโอกาสที่จะได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพก็ยากมากเช่นกัน AFP รายงานว่าโค้ชเอกนั้นมีเชื้อสายไทยลื้อพ่อแม่ของเขาเสียชีวิตไปแล้วทำให้เขาต้องบวชเรียนอยู่กับวัดตั้งแต่เด็กภายหลังต้องสึกเพราะออกมาดูแลย่าต่อมาได้เข้ามาร่วมเป็นโค้ชของทีมหมูป่าอะคาเดมี่แต่การที่เขายังไม่ได้รับสัญชาติทำให้เขาไม่มีคุณสมบัติครบในการเป็นโค้ชเต็มตัว หน่วยงานผู้ลี้ภัยของสหประชาชาติระบุว่าปัจจุบันมีบุคคลไร้สัญชาติอาศัยอยู่ในไทยราว 480,000 ชีวิตส่วนใหญ่เป็นผู้ที่หนีความขัดแย้งทางชาติพันธุ์ในเมียนมาเข้ามาในไทย การที่ไม่มีสิทธิ์ใดๆคุ้มครองตามกฎหมายทำให้คนเหล่านี้มักตกเป็นเหยื่อของกระบวนการค้ามนุษย์รวมถึงการเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายซึ่ง Amnesty International ประจำประเทศไทยระบุว่าเหตุการณ์ที่ถ้ำหลวงช่วยจุดประกายความหวังว่าอาจจะทำให้รัฐบาลไทยตื่นตัวและยอมเปลี่ยนนโยบายเรื่องบุคคลไร้สัญชาติได้ เพราะเด็กๆทีมหมูป่าพิสูจน์ให้เห็นอย่างหนึ่งแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กไร้สัญชาติหรือเด็กไทย
เห็นนะครับ แค่นี้ตรงอธิบายได้นะครับ
พวกเขาก็คือเด็กเหมือนกันชื่นชอบเที่ยวเล่น
อันนี้พูดคุยกับคุณหมอครับกำลังตรวจร่างกายต่อเนื่องนะครับดูแลใกล้ชิดครับ
ทำกิจกรรมกลางแจ้ง และท่องเที่ยวไปด้วยกันนั่นเอง ทีมข่าวต่างประเทศ Spring News
เครื่องไม้เครื่องมือ อย่างเต็มที่จะเห็นว่าทุกคนถอดน้ำเกลือออกหมดแล้วนะครับ
รายงาน
จะมียาฉีดบ้างเป็นครั้งคราว อาหาร